ชีวิตล่าสุด เขาทรายกาแล็กซี่ เจ้าของฉายาซ้ายทะลวงไส้ เขาทรายอดีตกำปั้นแชมป์โลกในวัย 63 ปีสำหรับอดีตนักมวยชื่อดังอย่าง เขาทรายกาแล็กซี่ ที่มีชื่อจริงว่าสุระแสนคำ และคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ ปัจจุบันอายุ 63 ปี เขาทรายเป็นอดีตนักมวยแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย เป็นแชมป์โลกคนที่ 9 ของไทย และเป็นแชมป์โลกสมาคมมวยโลก WBA คนที่ 4 ของไทย ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์สำหรับปัจจุบันเขาทรายในวัย 63 ปี ใช้ชีวิตคู่อยู่กับน้องหนึ่งวรรณภา ภรรยาที่อายุน้อยกว่า 19 ปี มีพยานรักเป็นลูกสาว2คน คือน้องไข่มุกกับน้องโอลีฟ อีกทั้งเปิดยิมในชื่อเขาทรายกาแล็กซี่ มวยไทยยิม ที่ศูนย์ทันตกรรมรัชดาชั้น 3 ถนนรัชดาภิเษกรวมทั้งมีงานในวงการบันเทิงด้วย โดยการเป็นนักแสดงอิสระ ชีวิตดูราบรื่น และมีความสุขมากๆเลยค่ะ